สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม วิ่งหนีหัวโอ้ เปิดมาก็เริ่มเลยเหรอ อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ถึง หนึ่งร้อย ร้อยถึง หนึ่งร้อยแล้ว ร้อยละเมื่อไหร่อะ เปิดหน้า ไอ้คนหัวลงผม โอ้โห วิ่งแล้วนะโอ้โห จำได้แล้วทางนี้นะ โอ้ผมเคยเล่นตอนเด็กอะ โอ้โห อุ้ย อะไรอะ อะไรอะทุกคน ฮะ นี่เหรอ ฮะ ว้าว ทำไมง่ายจังวะทุกคนเนาะ ฮะ เนาะ ง่ายจัดเลยเนาะทุกคน นี่ใช้กระเป๋านะโอ้โหทุกคน ทำไมง่ายจังวะเนาะ เออ อ้าว เชี่ยทุกคนมันตรงบันไดมันมีอะไรบางอย่างเว้ยเออเนาะ ระวังนะเออถ้าเกมวิ่งหนีหัวเนี่ยมันมี ระวังกันด้วย อืม อุ้ย เลเวลสองเออ เลเวลสองแล้วนะ ทำไม่ได้อะ What คนเลเวลสองมันเปลี่ยนด่านเลยอะ เนาะ ว้าว เดี๋ยวทุกคนเลเวลสองเราเล่นกันครั้งหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อนนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ.